สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ วันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดปรากฏการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์นั่นก็คือ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์หมายเลข ห้า ได้โคจรยกย้ายจากราศีมังกรกลับเข้าสู่ราศีกุม และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่า ห้า เดือนเลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีถือเป็นดาวใหญ่ เป็นตัวแทนของสติปัญญา ความสำเร็จ และผลประโยชน์ต่างๆ ดังนั้นการโคจรกลับเข้าสู่ราศีกุมของดาวพฤหัสบดีครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมังกร เรามากดติดตามและรับฟังกันค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรหมายถึงท่านที่ผูกดวงแล้ว ลัคนาของท่านสถิตอยู่ณราศีมังกรนะคะ ถ้าท่านไม่ทราบท่านสามารถส่งรายละเอียดมาตามที่ระบุด้านล่าง ฉันจะผูกดวงและส่งกลับไปให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หรือท่านที่ยังไม่ทราบลัคนา แต่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ท่านก็สามารถฟังไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ารู้ลัคนาเนี่ยก็จะแม่นยำมากกว่าค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ราศีนี้เป็นราศีแม่ธาตุดินนะคะ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยเป็นคนที่มีความทรหดอดทน เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงถาวร สามารถอดทนรอคอยอะไรได้นานๆนะคะ และก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง และรักความสันโดษค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังไปอยู่ราศีมังกร ทับลัคนานะคะ แล้วก็ในราศีมังกรเนี่ยมีดาวเสาร์สถิตอยู่ก่อนแล้ว แต่เมื่อ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัสจะโคจรยกย้ายกลับมายังราศีกุมเรือนกดุมภะค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดตอนกลางวันคือเกิดช่วง หกโมงเช้าถึงก่อน หกโมงเย็นนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง เจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ ลำบากของท่าน ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดนะคะ ยกเว้นท่านที่ทำกิจการงานเกี่ยวกับความเสียหาย อ่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่น รับทุบตึก รับเจาะท่อ รับเจาะถนน อันนี้เนี่ยจะเป็นผลดีสำหรับท่านค่ะ ทีนี้พอดาวพฤหัสบดีนะคะ ย้ายกลับมาที่ราศีกุมเรือนกระดุมพระซึ่งหมายถึงการเงินรายได้ประจำนะคะ ในช่วงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ช่วงนี้ท่านจะเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ได้ซ้ายออกขวา มีความไม่ถูกกับเงินอย่างแรง มีเท่าไหร่ต้องฟาดฟัน ต้องใช้กันให้หมดไปข้างหนึ่งค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดตอนกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึงก่อน หกโมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ท่านเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงค่ะ คือเพื่อนติดท่านและท่านก็ติดเพื่อน สังเกตดูกรุ๊ปไลน์ทุกกรุ๊ปจะต้องมีท่านอยู่นะคะ ทีนี้พอดาวพฤหัสบดีย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีกุมเรือนกระดุมพระ ช่วง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เพื่อนติดท่านและท่านก็ติดเพื่อนเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย จะเกิดผลดีมากๆ เพราะว่าเพื่อนฝูงจะนำประโยชน์มาให้กับท่านค่ะ และตัวท่านเองนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เจรจาค้าขายคล่องแคล่วเลยค่ะใครที่ทำงานด้านการตลาดนะ อันนี้จะเป็นช่วงทองของท่านเลยค่ะ อ่ะ ฉัดขออนุญาตพยากรณ์ยาวไปถึงต้นปีหน้านิดหนึ่งนะคะ ช่วงต้นปีหน้าคือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมเนี่ย ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะโคจรมาอยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสบดีค่ะช่วงนั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ไม่ว่าจะเกิดกลางวันหรือกลางคืนก็ตามนะคะ ท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินมรดก หรือเงินที่เกิดจากความเสียหายนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการกินการอยู่ด้วยนะคะ ขอให้ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ออกกำลังกายและพักผ่อนตามเวลาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะฉัดก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง สุขทั้งกายและสุขทั้งใจตลอดไปนะคะ